พูดถึง relative pronouns นะคะ นั่นคือสรรพนามเชื่อมประโยคนะคะ เชื่อมประโยคนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามันคืออะไรนะคะ จะยกตัวอย่างประโยคให้ดูนะคะ สมมติเรามี สอง ประโยคนะคะ ประโยคแรกคือ Bob is my good friend นะคะ Bob เนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีของฉันนะคะ ประโยคที่สองบอกว่า he helped me do my homework นะคะ เขาเนี่ยช่วยฉันทำการบ้านค่ะ ช่วยฉันทำการบ้านของฉันนะคะสองประโยคนะคะ แต่ทีนี้เราจะรวมสองประโยคให้เป็นประโยคเดียวนะคะ โดยจะมีตัวเชื่อมนั่นแหละค่ะ ไอตัวที่เชื่อมประโยคเนี่ยแหละจะเป็นตัว relative pronoun นะคะ พอไปเชื่อมแล้วนะคะ มันจะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ Bob who helped me do my homework is my good friend นะคะ ก็คือเรามีตัวชูเอ่อตัวเชื่อมประโยคนะคะ นั่นก็คือ who นั่นเองนะคะ who เป็นตัวเชื่อมประโยคนะคะ ก็คือในประโยคนี้จะบอกว่า Bob เนี่ยคนที่นะคะ Bob เนี่ยคือคนที่ช่วยฉันทำการบ้านเนี่ยเป็นเป็นเพื่อนที่ดีของฉันนะคะอ่าอันนี้นะคะสองประโยครวมประโยคเดียวนะคะ โดยที่มี who เป็นตัวเชื่อมประโยคนะคะ ทีนี้มันมีอะไรบ้างนะคะสำหรับตัว relative pronouns เนี่ยนะคะ คือมันจะแยกเป็นอย่างนี้นะคะ subject นะคะ object นะคะ แล้วก็ possessive นะคะ subject เนี่ยคือเป็นประธานนะคะ object คือกรรมนะคะ possessive คือการเป็นแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ตัวที่ใช้กันนะคะจะมี who นะคะ relative pronoun นะคะ which that นะคะ อันนี้ที่เป็นประธานนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นกรรมนะคะ จะใช้ who ก็ได้หรือ whom นะคะ แล้วก็ which ก็ได้นะคะ หรือ that ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ เราจะใช้ whose นะคะ แล้วก็ whose นะคะ ทีนี้นะคะ งงไหมคะว่าทำไม whose สองตัว ไอ้แถวแรกเนี่ยนะคะ แถวแรกเนี่ย เราจะพูดถึง People นะคะ จะพูดถึงคนนะคะ แถวแรกเนี่ยเราจะพูดถึงคน แถวที่สองเนี่ยนะคะ เราจะพูดถึง things นะคะ คือสิ่งของสิ่งต่างๆนะคะ ส่วนแถวที่สามนะคะ เราจะพูดถึงคนก็ได้ thing ก็ได้นะคะ สิ่งต่างๆก็ได้นะคะ คือ คือถ้าเราใช้ who เนี่ย เราจะเป็น subject ได้ object ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นการพูดถึงคนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงสิ่งของเนี่ย ก็คือจะใช้ which นะคะ เป็น subject เป็น object ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงการถึงว่าเป็นใครเป็นเจ้าของหรืออะไรนะคะ เราก็จะใช้ whose นะคะ that เนี่ยก็จะใช้ได้ทั้ง subject แล้วก็เป็น object นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่า uh, she finally visited นะคะ the coffee shop that had such great reviews นะคะ คือเขาบอกว่าเเขาเนี่ยเขาผู้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะ ในที่สุดเนี่ยก็ไปที่ร้าน coffee shop นะคะ ไปที่ร้าน coffee shop นะคะ ที่ that ตัวนี้นะคะ that ตัวนี้เนี่ยคือเออแทนตัว coffee shop นะคะ ที่บอกว่ามี great review ก็คือมีคนรีวิวแบบเยอะๆ รีวิวดีๆ อย่างนี้นะคะ อ่า ก็คือจะมีตัว that เป็นตัวเชื่อมประโยคนะคะ ทีนี้เราไปดูตัวอื่นๆนะคะไปเจาะทีละตัวนะคะ อย่างเช่น what นะคะ what ก็สามารถเป็น relative pronoun ได้นะคะ what เนี่ยแปลว่าสิ่งที่นะคะ อะไรที่ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติเราบอกว่า This is what you were talking about นะคะ นี่คือสิ่งที่นะคะ เวลาเราแปลปุ๊บเนี่ย ก็คือบอกว่า this is นะคะ คือนี่คือสิ่งที่คุณกำลังพูดถึงนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังพูดถึงนะคะอ่าอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว what เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นตัว relative pronoun ตัวอย่างต่อประโยคต่อไปนะคะ อย่างเอ่อคำต่อไปนะคะ อย่างเช่น whose นะคะ อันนี้ใช่ไหมคะ ที่อยู่ในตารางเมื่อกี้คือแสดงความเป็นเจ้าของใช้ได้กับทั้งคนแล้วก็สิ่งของนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่นนะคะ It was the topic whose detail I didn't quite understand. อันนี้นะคะ whose นะคะ มันเป็นเอ่อ topic นะคะที่มันเป็นหัวข้อที่ฉันเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจในรายละเอียดของมันนะคะ whose เนี่ยคือจะแทนตัว topic นะคะว่าแบบฉันเนี่ยไม่เข้าใจไอตัว topic ของมัน ข้อสังเกตนะคะคือการใช้ whose นะคะ whose เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ มันจะเป็นในลักษณะของนามนะคะ บวก whose นะคะ บวกนาม มันจะอยู่ในรูปนี้นะคะ นามบวก whose บวกนามนะคะ คือหมายถึงว่านามตัวแรกเนี่ยนะคะ นามตัวแรกเนี่ยเป็นเจ้าของนามตัวหลังนะคะ ก็คือ topic นี้เนี่ยนะคะ ไอตัวอันเนี้ย topic เนี่ยเป็นเจ้าของไอตัว detail เนี้ยที่เขาเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ทีนี้อันที่สามนะคะคือเอ่อคำที่สามคือ who นะคะ who เนี่ยเราพูดถึงคนนะคะ พูดถึงคนเป็นได้ทั้ง subject แล้วก็เป็นได้ทั้งเป็นได้ทั้งประธานแล้วก็เป็นได้ทั้งกรรมนะคะ who แปลว่าคนที่ ผู้ซึ่งนะคะ ซึ่ง อืม นะคะ อย่างเช่นว่า the writer นะคะ the writer who wrote this book is Su Susan นะคะ the writer คือนักเขียนคนที่ คนที่เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ คือซูซานอ่าจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัว who นะคะ มันจะเป็นในลักษณะของ noun บวก who บวก verb นะคะ noun บวก who บวก verb นะคะ คือแปลว่า noun เนี่ยคือเป็นประธานที่กระทำ verb นะคะ ก็คือ writer เนี่ยคือนักเขียนเนี่ยเป็นคนที่เขียนนะคะจะเป็นในลักษณะนี้คำต่อไปนะคะคือ whom whom เนี่ยจะเป็น object นะคะ จะเป็นในลักษณะของกรรมเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใช้กับคนเท่านั้นนะคะ whom ก็จะแปลว่าคนที่นะคะ คนที่แบบถูกกระทำนะคะ ถูกกระทำ who คือคนที่ทำนะคะ whom คือคนที่ถูกกระทำนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น The man whom the police arrested was a police officer นะคะผู้ชายคนที่ถูกจับเนี่ยนะคะคนที่ถูกตำรวจจับนะคะเคยเป็นตำรวจมาก่อนนะคะเคยเป็นตำรวจมาก่อน whom ตัวนี้นะคะก็คือทำหน้าที่เป็นตัวกรรมนะคะก็คือเชื่อมว่าผู้ชายคนนี้ถูกผู้ชายคนที่ถูกตำรวจจับเนี่ยนะคะคือเขาเคยเป็นเป็นเอ่อเป็นตำรวจมาก่อนนะคะข้อสังเกตคือเอ่อตัว whom นะคะเรามักจะใช้เป็น noun บวก whom บวกบวกประธานนะคะแล้วก็บวก verb นะคะคือ noun บวก whom นะคะบวกประธานแล้วก็บวก verb อย่างนี้นะคะคือว่า noun เนี่ยคือกรรมคือเป็นเป็นกรรมนะคะเป็นคนที่ถูกกระทำนะคะกรรมเนี่ยเป็นผู้ถูกตำรวจเนี่ยคือเป็นประธาน แล้วก็ arrested เนี่ยคือเป็น verb นะคะตำรวจจับผู้ชายคนนี้นะคะตำรวจจับผู้ชายตำรวจจับผู้ชายคนนี้นะคะอืมนี่คือการใช้ whom นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นคำว่า which นะคะ which เนี่ยจะใช้ได้กับทั้งเอ่อจะใช้ได้กับสิ่งของเท่านั้นนะคะ เป็นได้ทั้งประธานแล้วก็เป็นได้ทั้งกรรมนะคะ which แปลว่าอันที่นะคะ สิ่งที่ แบบที่ซึ่งนะคะ ที่ซึ่งประมาณนี้นะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น The car ใช้ได้กับสิ่งของเท่านั้นนะคะ The car which คือใช้ได้กับ things นะคะ คือไม่ได้ใช้กับคน which hit the dog was black นะคะ คือบอกเขาบอกว่ารถคันที่ชนหมาเนี่ยสีดำนะคะ รถคันที่ชนหมานะคะ สีดำก็คือเราใช้ which นะคะ เป็นตัวเชื่อม ต่อไป where นะคะ where แปลว่า สถานที่ที่นะคะ Do you remember The place where we first met นะคะ คือเขาถามว่าคุณจำได้ไหมว่าสถานที่ไหนอ่ะคือที่ที่เราเจอกันครั้งแรกนะคะ ตัว where ตัวนี้นะคะ เอ่อ เชื่อม ว่า เอ่อ เนี่ยคุณจำได้ไหมว่าสถานที่ไหนนะคะ สถานที่ที่ไหนเนี่ยที่เราเจอกันครั้งแรก อันต่อไปนะคะจะเป็น when when นะคะ when แปลว่าตอนที่ เวลาที่ นะคะ อย่างเช่นว่า the day when we met him นะคะ ก็คือแปลว่า เอ่อ วัน วันที่ พวกเราเนี่ยเจอเขานะคะ วันที่พวกเราเจอเขานะคะ the day when นะคะ ก็คือเชื่อมว่าเป็น the day วันนะคะ อันนี้คือวัน วันที่พวกเราเจอเขานะคะ ต่อไปนะคะ why why แปลว่าเหตุผล ที่ หรือว่าว่าทำไม นะคะ อย่างเช่นว่า the reason นะคะ why I left the conference ประชุมนะคะ ที่ประชุมนะคะ is that I need to go restroom นะคะ ห้องน้ำนะคะ เขาบอกว่าเหตุผล ที่ฉันเนี่ย ออกจากห้องประชุมนะคะ ออกจากที่ประชุมไปเนี่ย ก็คือฉันเนี่ยต้องการที่จะไปห้องน้ำนะคะ เพราะฉันต้องการที่จะไปห้องน้ำ why ตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการเชื่อมนะคะ เหตุผลที่ฉันไปอย่างนี้ นะคะ ทีนี้ค่ะ มันจะมีอีกนิดหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยจะสามารถใส่พวกเอ่อปริมาณจำนวน number อะไรอย่างเงี้ยไปกับ relative pronoun ได้นะคะ อย่างเช่นว่าเราอาจจะใช้บอกว่า all of which นะคะ หรือว่า all of whom นะคะ ได้นะคะ แบบพวกพวก lots of which กับ whom อะไรพวกเนี้ยนะคะ one of which กับ whom ก็ได้เหมือนกันนะคะ most of which and whom นะคะ a few Of, which and whom นะคะ ยกตัวอย่างมันมีหลายอันเลยนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น สมมุติเราบอกว่า she has the uh, she has three brothers นะคะ เขาเนี่ยมีพี่ชาย สมมุติเป็นพี่ชาย สาม คนนะคะ two of whom are in the army นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ก็คือเขาเนี่ยมีมีพี่ชาย สาม คนนะคะ ใน สอง คนนี้นะคะ คืออยู่ในกองทหารนะคะ อยู่ในในทหารอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราสามารถที่จะใส่พวกตัวจำนวนปริมาณลงไปกับตัว whom หรือว่าตัว which ได้นะคะ